สวัสดีครับวันนี้ก็จะรีวิวทูนะครับผมก็จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งนะครับผม ช่วงนี้ครับอยู่ในช่วงรายการกินอาหารของคนดัง อี พี หนึ่งครับผม
ใน อี พี นี้เป็นของคุณใครครับคุณคิมคิ
ของเป็นของ พี่ มูมูตุน
ฮะ
ของพี่อูจุนครับผมนั่นก็คือ
ฮะ
ไฮโยเจลลี่ครับผมเจลลี่ฮะอ่า
ไหนขอ ไหนขอดูนะครับ
เนี่ย พี่หมูไอพี่เจ็ดพี่อูตุนมูจุน
รีวิวซองให้ดูหน่อยครับมีอะไรบ้างครับคุณคิมคิมีมีรสอะไรบ้างครับ
มี องุ่นเขียว องุ่นม่วงรสโค้ก
คุณหันมาทางนี้ดิครับ
รสโค้กครับรสโค้กครับ
นั่นนั่นมันบลูเบอร์รี่ครับ
ครับเออ สุดสุด
มีมีรสอะไรบ้างราคากี่บาทครับคุณคิมเปิดเผยในหรือเปล่า
คุณก็เห็นสิครับนี่ครับ ยี่สิบห้าบาท
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ผมว่า ผมว่าชุดคุณมันแปลกนะเอาไปเปลี่ยนไปเอาไปเปลี่ยนไป
โอ้ย เขาโกรธเปลี่ยนครับ เอาไงต่อ
รีวิวรีวิวซองนะครับว่าเป็นแบบไหนครับ คุณรีวิวดิครับ
ซองก็สีฟ้าชมพูฟ้า รสก็มีตามนี้ครับแล้วก็เขียนชื่อว่าตาไฮโยเยลลี่
ขยับเข้ามาหน่อยครับ
เนี่ยแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาอังกฤษดิ ลูก ลูกอมเคี้ยวหนึบมันลูกอมตรงไหนวะมันเยลลี่ไม่ใช่เหรอเอ่อมีรสบลูเบอร์รี่โคลกลิ่นโคลา
คุณหันมาทางนี้เลยครับ
ผมอ่านไม่ออก
คุณอ่าน
และ กลิ่นองุ่น นะครับ
ประมาณกี่กรัมครับห่อนี้
ไม่รู้ ฮะเจ็ดสิบกรัมครับ
ทั้งหลังครับทั้งหลังครับ ทั้งหลังครับ
อ่านครับอ่านเอาเองครับผมไม่อ่าน
อยู่อยู่อยู่ได้กี่ปีครับ
หนึ่งปีครับ
รู้ได้ไงครับ
ก็คุณพูดมันก็คุณพูดครับ
โอเควันนี้เราเราจะมารีวิวแบบตามจริง เราจะมาชิมกันเลยครับว่าจะเป็นไงครับฉีกครับคุณคิมจิ
จะไม่ออกอ่ะ
คุณนี่มัน กุโลกุโสนะคุณคิมจิ อันนี้คือรสอะไรครับคุณคิมจิโคลาปะ
เฮีย
เนี่ยครับเราจะมาชิมโคลาก่อนครับ ความจริงครับไม่
ถ้ากูตายอ่ะ
ไม่มีสปอนครับโคลา
พอเหล็กให้
โคลาเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับคุณคิมจิ
แปลครับ
แบบครับทำไมครับถึงหัก
เบี้ยวครับ
จ้างมาศูนย์เล่นเล่นเล่นหนึ่งบาทวะเธอ นะครับต่อไปครับรสอะไรวะองุ่นนะครับ เออเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับของผมให้ละ เรียบร้อย องุ่นเขียวนะครับผม ถามว่าทำไมวันนี้ไม่มีไมค์ไมค์เจ๊งนะครับ สั้นๆเลยได้ใจความ เฮ้ยอย่าเพิ่งคุณรีบเหรอ เดี๋ยวผมหาบลูเบอรี่แบบ เอาเดี๋ยว องุ่นเขียวให้เท่าไหร่ครับคุณคิมคิ
ให้แปดเหมือนกันครับ
หักเพราะทำไมครับ
ฝาดครับ
ฮะ
มันฝาดครับมันฝาด มันฝาดครับ
ต่อไปครับ เอออะไรบลูเบอรี่ครับนี่จะเป็นอะไรตรงนี้นะครับรีวิวทั้งความเป็นจริงครับอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยครับ รสนี้ให้เท่าไหร่ครับคุณนี้พี่
ให้เจ็ดครับ
ทำไมครับ
ไม่รู้อ่ะมันแปลกๆไม่รู้ คนขายก็ คนขายก็ผมก็รู้หมูหมูตุ๋นน่ะ หมูตุ๋นน่ะไม่ใช่อูจุนหรอก
หาเรื่องคนอื่นแหละ
ครับผม ก็
สามสามรสคุณชอบเรียงลำดับนะครับหนึ่งสองสาม
นะครับ
อันที่อันดับที่หนึ่งครับ
โคลา
สอง
เอ่อ องุ่น นั่นแหละครับบลูเบอรี่เรื่องบลูเบอรี่หน่อย
ของผมหนึ่งองุ่นสองบลูเบอรี่สาม องุ่นเพราะว่า
โอ้ยไม่ต้องดูดิ <laughs>
ไม่ถามว่าทำไมมันจับเป็นก้อนคือผมสั่ง มานานแล้วแล้วมันก็เหลืออยู่ห่อเดียว กับไฮโยเจลลี่ที่คุณรู้สึกทั้งหมดครับภาพรวมครับเต็มสิบครับ
ฮะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับภาพรวม
สิบ เอ้ยให้เก้าดีกว่า
ทำไมถึงให้เก้า
รสชาติมันดี
ผมให้ครับ แปด ภาพรวมมั้งถามว่าทำไมถึงให้แปด คือลืมบอกนะครับเผื่อใครไม่รู้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผลิตจากจีนนะครับ ภาพรวมครับผมให้ ผมให้แปดนะครับผมอันดับแรกคือ อันดับแรกคือผม
เยอะมากครับ
คือมึงแดกของกูจะหมดนั่นแหละ
เนี่ยดูดิเฮ้ยผมดูดิมันก็ผมก็ได้สามอันติดไงเลย เห็นอะไรครับองุ่น เอ้ยบลูเบอร์รี่ ไม่เป็นไร
ก็ วงเล็บครับคือความ ความความคิดส่วนตัวครับผมสำหรับ
ดี
อี พี หน้ากินตามของ กินอาหารของคนดัง อี พี ต่อไปจะเป็นใครรอติดตามครับผมสำหรับพี่
นี่ ตอนนี้เราได้ครับครับนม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 
ประมาณนั้นแหละเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย